สวัสดีค่ะ Nina เองนะคะ Nina จาก Nina BeautyWorld ค่ะ ทรงผมวันนี้ที่ Nina นำมาฝากกันนะคะ สวยงามมากๆเลยเนาะเป็น ponytail หรือว่ามัดหางม้านะคะ แต่แบบไม่ตั้งใจแบบเป็น curl แล้วก็ loose นะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ เหมาะมากๆกับสาวที่มีผมหยักโศก หรือว่าถ้าสาวที่ผมตรงนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ Nina มีเทคนิคการเพิ่ม volume แล้วก็ texture กับทรงผมมาฝากนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มทำทรงผมวันนี้นะคะ Nina ก็ได้สระผมนะคะ แล้วก็บำรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้วยเจ้า 2 ตัวนี้นะคะ เป็นตัวแชมพูนะคะ แล้วก็ conditioner ของ Sunsilk เป็นสีชมพูค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ทรงผมของ Nina นะคะ แบบจัดทรงง่ายนะคะ เบาสวยนะคะ แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ของดอกไม้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ Nina ก็จะใช้ตัว Leave On ค่ะ เป็น Sunsilk สีชมพูเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ผมของ Nina เนี่ยจัดทรงง่ายแล้วก็ไม่ชี้ฟูนะคะ โดยเฉพาะทรงผมทรงนี้ของเรานะคะ จะเป็นทรงผมที่เหมือนกับมันจะดูชี้ฟูอยู่แล้วอะค่ะ ดังนั้นถ้าใส่ตัวนี้จะทำให้ผมของเราเนี่ยสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น ใส่ตรงปลายผมเป็นหลักนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาเพิ่ม texture ให้กับเส้นผมของเราค่ะ ด้วยการใช้ตัวนี้เลย เป็น TONI & GUY Seasalt Texturising Spray หรือว่าสเปรย์น้ำเกลือนั่นเองนะคะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม texture ให้กับผมนะคะ แล้วก็ทำให้เวลา Nina ยีผมในขั้นตอนต่อไปเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เริ่มที่โคนผมก่อนเลย แล้วก็ตรงปลายผมด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้วปุ๊บก็จะกระจายให้ทั่วนะคะ โอเค แล้วเราก็จะใช้ไดร์เป่าผมนะคะ มาเป่าค่ะ ให้ตัวน้ำเกลือเนี่ยแห้งนะคะ แล้วก็ให้ผมดูมี texture มากยิ่งขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าผมของ Nina นะคะ จะมี texture มากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูมี volume มากยิ่งขึ้นทันทีเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาทำการม้วนผมนะคะ โดยที่วันนี้เนี่ย Nina จะม้วนเป็นลอนคล้ายๆนิดนึงนะคะ เป็น beach wave ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะรวบกลับไปข้างหลังนะคะ ม้วนได้เลย Nina จะใช้ แกนปานกลางนะคะ จับช่อขึ้นมาแบบแรนดอมเลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องม้วนตั้งแต่ช่อล่างจนถึงช่อบนจนแบบว่าเป๊ะเนียบนะคะ เอาแบบไม่ตั้งใจค่ะ แล้วนี้นะก็จะทำแบบนี้นะคะ จนทั่วศีรษะเลยค่ะ โอเค พอเราม้วนผมนะคะ เหมือนเป็นลอนแบบ beach wave คล้ายๆ ไม่ตั้งใจจนเกินไปทั่วทั้งหัวแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาเริ่มยีผมกันนะคะ โดยที่เราจะเน้นตรงโคนด้านหน้าค่ะ จับผมขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้หวียีนะคะ ค่อยๆ นี่น่าจะยีตรงกรอบหน้าด้านหน้าทั้งหมดค่ะ โอเค พอได้ทั่วกรอบหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเริ่มจัดทรงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มัดข้างหลังค่ะ โดยที่เวลาเรามัดข้างหลังนะคะ เราจะไม่มัดให้มันแน่นแล้วก็ตึงเปรียมากนะคะ เราก็ จะทำให้ข้างหน้าแบบดูทุยๆ ดูมีวอลลุ่มนิดนึงค่ะ ใช้หนังยางสีดำรัดผมธรรมดานะคะ รัดได้เลย หลังจากมัดผมหลวมๆแล้วนะคะ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจจนเกินไปเห็นไหมว่า หลังจากเรายีนะ ข้างหน้ามันก็จะพองสวยงามนะคะ เราก็จะใช้ปลายหวีนะคะ มาค่อยๆดึงนะคะ ด้านหลังให้มันมีความทุย ให้มันมีความแบบแกลมขึ้นอีกนิดนึงค่ะ สามารถดูจากกระจกนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำเองได้นะคะ พอเสร็จปุ๊บนะคะ หลังจากที่เราได้ทรงที่เราต้องการ เราคิดว่ามองข้างๆเนี่ยสวยแล้วนะคะ Nina จะเพิ่มกิมมิคเล็กๆค่ะ ด้วยการใช้อ c เซสซอรีเป็นดอกไม้นะคะ มาติดไว้ด้านข้างค่ะ เพื่อเพิ่มความเก๋มากยิ่งขึ้น ประมาณนี้ โอเคค่ะ ข้างหลังนิดนึงนะคะ ยีให้ตัวลอนนะคะ ดูมี texture มากขึ้นหน่อย โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทรงผมในวันนี้ค่ะ เป็น Curl and Loose Ponytail นะคะ ก็จะมีดีเทลเก๋ๆนะคะ ตรง accessory ดอกไม้ข้างหลัง แล้วก็เป็นทรงผมม้าที่มัดแบบไม่ได้ตั้งใจจนเกินไป แล้วก็สามารถทำได้ในชีวิตประจำวันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าสาวๆไม่อยากพลาดทรงผมสวยๆของ Nina อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามชม Nina ได้ทาง ATH Channel ทาง YouTube ค่ะ วันนี้ Nina ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ